ใดก็ตามนะคะที่รักในความสนโดษผู้นั้นจะทําให้ชีวิตมีความสุขได้อย่างง่ายๆโดยไรเงื่อนไขคะ่ะคําว่าสนโดษเนี่ยไม่ได้หมายความว่านะคะในสิ่งที่คุณจะต้องตัดจากโลกนะแต่หมายถึงว่าตัวคุณเองสามารถทำอะไรก็ได้ด้วยตัวคุณเองอย่างชนิดที่ว่าไม่ต้องรอใครนะคะคุณอยากเล่นกีฬาอะไร ที่เป็นกีฬาสามารถเล่นได้คนเดียวก็จงเล่นค่ะไม่ต้องรอคนอื่นหรือคุณอยากแต่งตัวแบบไหนไม่ต้องรอถามใครค่ะเพราะมันเป็นเรื่องราวความรู้สึกของคุณที่อยากทําและปฏิบัติได้ก็จงลุงมือทําค่ะถ้าคุณอ้างโน่นอ้างนั่นอ้างนี่คุณไม่ต้องได้ทําอะไรสักอย่างและถ้าคุณรอคนโน้นคนนั้นคนนี้ คุณก็จะไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการคำว่าสันโดษนั่นก็คือตัวคุณเองคุยกับตัวคนเองให้เบ็ดเสร็จในสิ่งที่ปรารถนาและต้องการทำนั่นเองค่ะ